สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูอ้อนพามาที่ศูนย์ฝึกอาชีพตำบลต้าผามอก ที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ชมรมผู้สูงอายุมาทำกิจกรรมร่วมกัน ที่เราเห็นนี่ก็คือกำลังทำดอกไม้จันทน์ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์กันดีกว่านะคะ นั่นไงคุณตา สวัสดีค่ะคุณตา คุณตาชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายมิตร กันทะเขียวนะครับ เป็นชมรมผู้สูงอายุ วันนี้จะมาฝึกสอนทำดอกไม้จันทน์นะครับ
มาดูวิธีทำกันเลย เริ่มจากขั้นตอนแรก นำเกสรสีชมพูมาใส่ไว้ตรงกลาง แล้วเอากลีบดอกทั้งสี่ดอกมาล้อมรอบเกสร เมื่อครบแล้ว เราก็ใช้ด้ายสีขาวมาพันรอบๆ ให้แน่น นำธูปมาวางแล้วพันด้วยด้ายขาวอีกรอบหนึ่ง พันให้แน่นนะทุกคน หลังจากนั้นใช้กระดาษสีดำทากาวด้วยนะคะ มาพันตรงบริเวณก้านดอก ทากาวอีกรอบหนึ่ง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ครูอ้อนขอตัวลาก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย